ต้นกล้า หนุ่มจากบ้านนอกเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ หวังหางานเพื่อส่งเงินให้ครอบครัว ชีวิตในเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย รายได้แต่ละเดือนแทบไม่พอจุนเจือที่บ้าน ต้นกล้าฝันอยากมีบ้านหลังใหญ่ มีเงินทอง มีฐานะที่มั่นคง วันหนึ่ง รุ่นพี่ที่ทำงานมาชักชวนให้ลองเล่นพนันออนไลน์ อ้างว่าจะรวยได้อย่างรวดเร็ว ต้นกล้าอยากได้เงินก้อนใหญ่ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเขาลงเล่นมากขึ้น เงินกลับหายไป เขาพยายามเล่นเพื่อหวังจะได้เงินคืนมา สุดท้ายกลายเป็นคนหนี้สินรุงรัง เจ้าหนี้ตามมาทวงเงิน ขู่เข็ญทำให้ต้นกล้าหวาดกลัว ต้องหนีหัวซุกหัวซุน ในที่สุดต้นกล้าคิดได้ว่าทั้งหมดคือความผิดพลาดที่เขาคิดว่าการพนันจะได้เงินมาง่ายๆ รวยได้อย่างรวดเร็ว ต้นกล้าคิดได้ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจเลิกยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ตั้งสติและเริ่มต้นใหม่ สร้างอนาคตให้ตัวเองและครอบครัวด้วยน้ำพักน้ำแรงที่แท้จริง